และ 4 โมงเย็นหลังจบ New Plaza ซีซั่น2 มาสนุกกันต่อเลยกับ WALK in รายการที่จะพาแฟน ๆ ช่อง 7 HD ไปตระเวนกินตระเวนเที่ยวทั่วทุกสารทิศ โดยแดดดี้ชาคริต แย้มนามค่ะ ซึ่งตอนแรกประเดิมเที่ยวชมชิมที่สถานที่พักผ่อนหย่อนใจชื่อดังอย่างช่างชุ่ย อีกหนึ่งแลนด์มาร์คของคนรักความชิลเจาะลึกถึงที่มาที่ไปรวมถึงพาแวะร้านเด็ดชิมของอร่อย ดูแล้วสนุกผ่อนคลายได้สาระด้วยนะคะ
ก็กลับมาร่วมงานกับทางช่อง 7 HD 35 อีกครั้งนะครับผมกับรายการไลฟ์สไตล์ที่มีชื่อว่า WALK in สำหรับผมผมให้ชื่อว่าเดินสุ่มสี่สุ่มห้า <laughs> เป็นเพราะว่าอะไร เพราะบางทีคนเราบางทีเนี่ยนะเราไม่รู้หรอกว่าเราจะไปที่นี่ตอนไหนกี่โมง แล้วก็หลักการที่มันถูกต้องต้องทำยังไงต้องจองก่อนหรือเปล่า แต่เราอยากไปอ่ะอย่าลืมนะครับผมกับรายการ WALK in โดยผมชาคริต แย้มนามนะครับทุกวันเสาร์4โมงเย็นช่อง 7 HD 35 ครับ
วันเสาร์4โมงเย็นมา WALK in ดูไปด้วยกันค่ะ
ทิ้งท้ายฝากไว้นิดนึงนะคะ งดเหล้าเข้าพรรษาลดเสี่ยงมะเร็งเต้านมจากสสสสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ